วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาควิชาเคมีอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยหลักสูตรที่นักศึกษากำลังศึกษาคือหลักสูตรปรับปรุง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ เคมีอุตสาหกรรมเป็นศาสตร์ที่ผสมผสานระหว่างเคมีธรรมชาติ หรือวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ กับวิศวกรรมเคมี ทำให้เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจะมีความเชี่ยวชาญได้หลายอย่าง และประกอบอาชีพได้หลากหลายในอุตสาหกรรมเคมี เช่น นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ ครูวิทยาศาสตร์ นักวิจัย วิศวกรฝ่ายผลิต เจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมคุณภาพ เจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อม วิศวกรขายเครื่องมือ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์และเคมีภัณฑ์ ผู้ประกอบการและเจ้าของกิจการ ดังนั้นในวิชาแกนของภาควิชา นักศึกษาจะได้เรียนวิชาเคมีพื้นฐาน และวิศวกรรมเคมีควบคู่กันไปตลอดทั้ง สี่ ปี เช่น ปีหนึ่ง จะได้เรียนวิชาเคมีทั่วไป และวิชาเขียนแบบ ปีสอง จะได้เรียนวิชาเคมีอินทรีย์ เคมีวิเคราะห์ เคมีฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ประยุกต์สำหรับเคมีอุตสาหกรรม การคำนวณขั้นต้นในวิศวกรรมเคมี ความปลอดภัย ปีสาม จะได้เรียนวิชาเคมีอนินทรีย์ ชีวเคมี การใช้เครื่องมือเพื่อการวิเคราะห์ วัสดุศาสตร์ เทคโนโลยีทางด้านสิ่งแวดล้อม และอุตสาหกรรมกระบวนการเคมี Transport Phenomena Unit Operation หนึ่ง วิชาจลศาสตร์เคมีและออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ ปีสี่ จะได้เรียนวิชา Unit Operation สอง และปฏิบัติการเคมีอุตสาหกรรม โครงสร้างหลักสูตร หลักสูตรเคมีอุตสาหกรรมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หน่วยกิต ประกอบด้วยวิชาศึกษาทั่วไป สามสิบ หน่วยกิต วิชาเฉพาะ หนึ่งร้อยหก หน่วยกิต และวิชาเลือกเสรี หก หน่วยกิต วิชาศึกษาทั่วไป ประกอบด้วยวิชาสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และวิชาพละศึกษา วิชาแกน ประกอบด้วยวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ วิชาเคมีพื้นฐาน และวิชาทางวิศวกรรมเคมี วิชาชีพ สิบแปด หน่วยกิต จะทำโครงงานพิเศษ หรือสหกิจศึกษา และวิชาชีพเลือก สิบสอง หน่วยกิต สำหรับวิชาชีพเลือกจะเริ่มเลือกตั้งแต่ปีสามและปีสี่ โดยนักศึกษาสามารถเลือกกลุ่มวิชาชีพเลือกผสมผสานกันได้ตามความสนใจและความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ภายในภาควิชา ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มวิชาสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีสีเขียว กลุ่มที่สอง กลุ่มวิชาวัสดุศาสตร์ กลุ่มที่สาม กลุ่มวิชาปิโตรเคมี กลุ่มที่สี่ กลุ่มวิชาเคมีอุตสาหกรรม นอกจากนี้นักศึกษายังได้มีโอกาสดูโรงงานในวิชาอุตสาหกรรมกระบวนการเคมี และมีโอกาสฝึกงานในสถานประกอบการจริงจำนวน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง สำหรับรายวิชาที่เสริมทักษะปฏิบัติการและการทำวิจัย ได้แก่ วิชา Research Methodology วิชาสัมมนา วิชาโครงงานพิเศษ หนึ่ง และ สอง หลักสูตรของภาควิชาแบ่งออกเป็นสองหลักสูตร คือหลักสูตรปกติ และหลักสูตรสหกิจศึกษา หลักสูตรปกติ นักศึกษาจะต้องทำโครงงานพิเศษ หนึ่ง และ สอง ในปีสี่เทอมหนึ่งและสอง โดยนักศึกษาสามารถเลือกหัวข้อได้ตามความสนใจและความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ภายในภาควิชา หลักสูตรสหกิจศึกษา จะทำสหกิจในปีสี่เทอมสอง และมีอบรมเตรียมสหกิจ สามสิบ ชั่วโมง ในปีสี่เทอมหนึ่ง นักศึกษาจะได้มีโอกาสปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ โดยหลักสูตรนี้จะได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการ เช่น บริษัทปตท บริษัทเวสเทิร์นดิจิทัล เอ็มเทค นาโนเทค บริษัทคาเรียนมาสเตอร์ ประเทศไทย จำกัด บริษัทอักโซโนเบลเพนท์ ประเทศไทย จำกัด เป็นต้น สำหรับความเหมือนของหลักสูตรปกติและหลักสูตรสหกิจศึกษา คือปีสามภาคฤดูร้อน ทั้งสองหลักสูตรจะต้องฝึกงาน ส่วนความแตกต่างระหว่างสองหลักสูตรนี้คือ หลักสูตรปกติ ปีสี่เทอมหนึ่ง จะทำโครงงานพิเศษ และเลือกวิชาชีพเลือกหนึ่งวิชา ปีสี่เทอมสอง จะทำโครงงานพิเศษ และเลือกวิชาชีพเลือกหนึ่งวิชา หลักสูตรสหกิจศึกษา ปีสี่เทอมหนึ่ง จะเลือกวิชาชีพเลือกสองวิชา ปีสี่เทอมสอง จะทำสหกิจ ซึ่งทำงานเต็มเวลาในสถานประกอบการ เป็นเวลาห้าวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ต่อไปนี้จะแสดงแผนผังหลักสูตร แผนผังหลักสูตรมีความสำคัญเนื่องจากแสดงวิชาเรียนลำดับก่อนหลัง โดยหางลูกศรจะเป็นวิชาที่ต้องเรียนก่อน และต้องสอบผ่าน คือไม่ติด F ถึงจะเรียนวิชาที่หัวลูกศรชี้ต่อไปได้ ตัวอย่างเช่น ในปีหนึ่งเทอมหนึ่ง จะต้องเรียนวิชาเคมีทั่วไปหนึ่งให้ผ่านก่อน จึงจะเรียนวิชาเคมีทั่วไปในปีหนึ่งเทอมสองได้ และเมื่อผ่านวิชาเคมีทั่วไปสองแล้วจะสามารถเรียนวิชา Anal Chem Anal Chem Lab Organic Chem Organic Chem Lab Physical Chem ในปีสองเทอมหนึ่งได้ และสามารถต่อไปยัง Basic Cal ในปีสองเทอมสองได้ ดังนั้นสมมุติว่าถ้าในปีหนึ่งเทอมสองนักศึกษาเกิดติด F ในวิชา Gen Chem สองขึ้นมา นักศึกษาจะไม่สามารถเรียนวิชาพวกนี้ในปีสองเทอมหนึ่งได้เลย จะเหลือเพียงแค่วิชา Applied Math วิชาทางภาษา วิชาเลือกทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เท่านั้น และไม่สามารถข้ามไปเรียนวิชา Anal Chem สองในปีสองเทอมสองได้เลย นักศึกษาจะต้องเรียน Gen Chem ใหม่อีกรอบ และให้เรียน Anal Chem ต่อด้วย Anal Chem สอง เป็นต้น สำหรับสถานที่เรียน หนึ่ง อาคารเจ็ดแปด คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ชั้นแปด โซน A ชั้นแปด โซน B ชั้นเก้า โซน A ห้องเรียน เก้าศูนย์สาม และห้องปฏิบัติการ สอง อาคารเจ็ดห้า อาคารคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ โซนตึกใหม่ ชั้นสิบสอง ห้องเรียนรวม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองศูนย์ห้า สาม อาคารเจ็ดสอง ตึกอาคารจอดรถ สี่ อาคารเจ็ดหนึ่ง อาคารเก็บสาร ห้องปฏิบัติการและห้องเรียน ชั้นสามและสี่ จะเป็นห้องเรียนสำหรับแล็บเจนเคม คุณสมบัติของผู้ได้รับเกียรตินิยมมีดังนี้ หนึ่ง สำเร็จการศึกษาในภาคการศึกษาปกติ และมีระยะเวลาเรียนไม่เกินที่กำหนดไว้ในหลักสูตรคือ สี่ ปี สอง ไม่เคยสอบตก F เอฟ อี เอฟ เอ หรือ U สาม ไม่เคยเรียนซ้ำรายวิชาใดเพื่อเปลี่ยนแต้มคะแนนเฉลี่ยสะสม เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีเกรดเฉลี่ยสะสมมากกว่า สามจุดหกศูนย์ เกียรตินิยมอันดับสอง มีเกรดเฉลี่ยสะสมมากกว่า สามจุดสองห้า นักศึกษาวิทยาทัณฑ์ คือนักศึกษาที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมไม่ถึง สองจุดศูนย์ นั่นก็คือตั้งแต่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ลงมา ดังนั้น นักศึกษาที่ติดวิทยาทัณฑ์ให้ลงทะเบียนได้ไม่เกิน สามในสี่ ของหน่วยกิตเทอมถัดไป หรืออยู่ในดุลยพินิจของภาควิชา นักศึกษาพ้นสภาพ มีกรณีดังนี้ หนึ่ง เมื่อเข้าเรียนในปีหนึ่งเทอมหนึ่ง แล้วจบปีหนึ่งเทอมหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า หนึ่งจุดสองห้า สอง นับตั้งแต่ภาคการศึกษาที่สอง ที่ได้ลงทะเบียนเรียนแล้ว เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ สาม มีเกรดเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า สองภาคการศึกษาต่อเนื่องกัน นับตั้งแต่ภาคการศึกษาที่สาม ที่ได้ลงทะเบียนเรียน สี่ มีเกรดเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า สองจุดศูนย์ สี่ภาคการศึกษาต่อเนื่องกัน นับตั้งแต่ภาคการศึกษาที่สาม ที่ได้ลงทะเบียนเรียน มหาวิทยาลัยจะไม่ดำเนินการคำร้องใดๆ โดยเฉพาะการลงทะเบียนล่าช้าหากพ้นกำหนด ยกเว้นเหตุสุดวิสัยที่เกิดจากหน่วยงานและระบบเท่านั้น นักศึกษาจะต้องศึกษาระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ให้เข้าใจเพื่อสิทธิของตัวนักศึกษา ปีหนึ่ง เทอมแรก ไม่สามารถลาพักการศึกษาได้ ยกเว้นกรณีเกณฑ์ทหาร เจ็บป่วยรุนแรง ต้องบำบัดตามความเห็นของแพทย์ ในภาคปกติลงทะเบียนได้อยู่ในระหว่าง รอบเช้า เก้าถึงยี่สิบสอง หน่วยกิต รอบค่ำ หกถึงสิบแปด หน่วยกิต ภาคฤดูร้อนไม่เกิน เก้า หน่วยกิต โอนหน่วยกิตวิชาที่เคยเรียนแล้วมาได้หรือไม่ ได้ แต่วิชาที่โอนได้จะต้องเกรด ซี ขึ้นไป และไม่นำผลการเรียนมาคำนวณเกรดเฉลี่ย โดยทำคำร้องขอโอนภายใน สิบห้า วัน นับจากวันเปิดเทอม นับรวมวันหยุดราชการด้วย ขอจบหัวข้อนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ